โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปกับเพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะว่ามีกิจกรรมอะไรเข้ามาอัปเดตกันบ้าง สำหรับกิจกรรมที่เข้ามาวันนี้เนาะก็เป็นตาอัญเชิญประทานพร ขอพรตามหาสกินสูงสุดระดับ Ultimate ได้รับจากกล่องขอพรขั้นสูงสุดเท่านั้น เมื่อเปิดกล่องขอพรขั้นที่หนึ่ง สอง และขั้นสูงสุด ก็มีสกินระดับ Ultimate เนาะก็มีคิวเลน มีลอเรียล มีมอลล็อก มีลิเลียนา มีไวโอเลต มีวูคอง มีไอริ แล้วก็มีคาเฟนี่เนาะทั้งหมดแปดสกินเป็นสกินระดับ Ultimate ที่จะได้ก็ต่อเมื่อได้รับจากกล่องขอพรขั้นสูงเท่านั้นเนาะหนึ่งกล่องในการสุ่มเพียง สี่สิบเก้า คูปองเท่านั้น ก็ใครสนใจก็คลิกเลยเนาะระยะเวลากิจกรรม ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ถึง สอง มกราคมนี้เท่านั้นนะ โอเคครับ ก็ใครสนใจก็มาเล่นกันได้เนาะ เดี๋ยวนี้เรามารีวิวกิจกรรมนี้ให้ทุกคนดูกัน ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยเนาะว่ามีสกินอะไรกันบ้าง ไป
World must be purified.
Grant me the strength to chase out evil.
Don't you think the moon is delightful tonight?
Oh, <laughs> oh, oh, you! Oh, oh, <laughs> no! <laughs> Yeah! The ocean, we're here!
The fire of my rage cannot be quenched.
半蔵参上。
桜花祭始まるわよ。
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมคูปองเกม ROV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ เราขอแนะนำร้านนี้เลย Melo Top Up ร้านนี้รับเติมคูปองเกม ROV และเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไวเติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจคลิกลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ at Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ ร้าน Melo Top Up เปิดให้บริการ แปดโมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ หรือสามารถสแกน คิว อาร์ Code อันนี้ได้เลย มาสุ่มมาเลยเนาะ มากดตรงประทานพรตรงนี้เป็นชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อลุ้นรับ หนึ่ง กล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สุ่ม skin heroic หรือกล่องขอพรขั้นที่หนึ่ง มีโอกาสได้รับตาอัญเชิญประทานพรสอง ลุ้นรับ skin ระดับสูงสุด Ultimate ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skin heroic สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีโมจิถาวร สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องเปิดทีละหนึ่งกล่องเท่านั้น มิฉะนั้นมีโอกาสได้รับเป็นเพชรแทน ก็กล่องส่วนใหญ่ก็ให้เปิดทีละกล่องนะหลังๆ ก็เป็นเท่าที่ได้ก็คือถ้าเปิดอันเนี้ยเราก็จะได้กล่องกล่องสุ่มมา แล้วก็จะมีกล่องว่าต้องลุ้นอีกว่าจะได้กล่องขอพรขั้นที่หนึ่งหรือกล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skin heroic ในกล่องขอพรขั้นที่หนึ่งก็จะมีเปิดเพื่อลุ้นรับตาอัญเชิญประทานพรสอง ลุ้นรับ skin Ultimate Limited หรือ Epic กล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skin heroic อิโมจิถาวร ตาอัญเชิญ ห้าสิบห้า เปอร์เซ็นต์ กล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า heroic สามสิบเปอร์เซ็นต์ อีโมจิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อืม อันนี้ก็เป็น กล่อง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ skin heroic เนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองมากดซื้อแล้วก็ลองมาดูเลยละกัน ชุบ โอเค มา ก็ต้อง กล่องประทานพรเนาะ ก็ต้องเปิดก่อนใช่ป่ะ แล้วก็เลือกกล่องขอพรขั้นที่หนึ่ง อ่ะ ก็เปิดเพื่อลุ้นรับตาอัญเชิญประทานพร สองเนาะ ดูซิว่าจะได้ไหม เฮ้ย ได้แล้ว นี่ถ้าได้อีกขั้นหนึ่งก็จะได้เป็น skin ระดับ ultimate ละ ลุ้นอะ โอเค เดี๋ยวลองดูเนาะว่าจะได้เป็น กล่องประทานพรขั้นที่สามปะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะเนี่ยจะได้หรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวต้องลองดู ลุ้นอะ <laughs> โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวลองมากดเลยแล้วกันนะ อืม เย่ มา โอเค เฮ้ย จะได้ไหม <laughs> กล่อง epic ได้เป็นกล่อง epic แทนปะเนี่ย <laughs> โอเค ได้กล่อง epic เนาะ โอ้ย คิดว่าจะได้
Watch where you're pointing that.
skin ultimate อ่า ได้โอเอโอเลตเนาะ skin นี้ โอเค เดี๋ยวไปสุ่มอีกรอบหนึ่งละกันเนาะ เราดูกันว่าจะเป็น epic อีกหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวกดกล่องประทานพรนี้เลยนะ กดซื้อเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้กัน ฮึบ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวมาดูเลยแล้วกัน กล่องขอพรขั้นที่หนึ่ง โอเค ได้แล้ว ต่อไปขั้นต่อไป มาดูกัน อีอึ๊บ เฮ้ย ได้กล่องขอพรขั้นที่สอง จะไปขั้นต่อไปไหม นี่ ลุ้นน่ะ ได้อะไรอีก เฮ้ย มาแล้ว ขอพรขั้นที่สอง กดลุ้นอีก เฮ้ย ได้ ultimate ไหมนะ ต้องไปขั้นต่อไปก่อนเนาะ <laughs> นี่มันกล่องสุ่ม epic นี่นะ <laughs> ทำไมได้แต่ epic มาสองครั้งแล้ว โฮ้ย เอ้ย
Vengeance will be mine.
อ่า ได้นะเท้ายากก็โอเคนะ โอเคครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เราจะรีวิวสอง skin ที่เราได้มาในวันนี้เนาะ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
Watch where you're pointing that.
โอเคครับ ก็เข้ามาในเกมเนาะ ก็มาที่ skin นี้ก็เป็น skin ของ Violet เนาะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มจาก Effect Warp แล้วกัน นี่ ก็อันนี้เราก็ไปใส่มาเนาะ เป็นอันนี้ได้มาถาวรก็มาใช้ดู เป็นธีมหน้า หนาว
Let me take the shot.
โอ้ ก็น่าจะมีเอฟเฟกต์นิดนึงปะ ดูจากการโจมตีละ ก็ดูแบบแตกต่างจากปกตินิดนึง โอเค เดี๋ยวมาลองพวกการโจมตีต่างๆกับ skill นะ ฮึบ อืม ก็ ก็ดูแตกต่างเนาะ แต่ไม่รู้ว่า skill จะแตกต่างเปล่า เราลองดู อ่ะ มาดูที่ skill หนึ่งกันแล้วกันเนาะ อืม มันก็มีแบบแสงสีฟ้าปะ ฮึบ ก็ใช้ได้แหละ สำหรับอันนี้เนาะ ฮึบ โอเค อืม อันนี้ดูไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ โอเคครับ เดี๋ยวต่อไปมาดู Ultimate Skill กันต่อแล้วกันเนาะ ปึ๊บ อืม มันดูต่างนิดนึงอ่ะ ใช่ป่ะ มันเพราะมันมีแสงสีฟ้าฟ้า อืมอืม ก็โอเคนะ สำหรับ skin นี้ Violet ก็ดูเท่นะ ธรรมะทแมงดี ก็เป็น Violet แหละ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับ skin นี้ เดี๋ยวไปดู skin ถัดไปกันนะ
Vengeance will be mine.
โอเคครับ มาที่ skin ถัดไปกันเนาะ ก็เป็น skin ของนาทาย่าเนาะ ก็เป็นเหมือนอารมณ์เหมือนคนเชิดหุ่นสิงโตเลยเนาะ อืม ก็เท่ดีนะ ก็เดี๋ยวไปดูพวก skill การโจมตี อ่า น่าจะมีเปลี่ยนแปลงนะ ดูจากการโจมตีละ เป็นลูกไฟเพลิง ใช้ได้ใช้ได้ โอเค เดี๋ยวหยุดน้องเทนกัน ฮึบ โอเค เริ่มการโจมตีปกติก่อนแล้วกันเนาะก็ถือว่าใช้ได้นะ อืมอืมก็เข้ากับชุดดีแล้วว่ามีเอฟเฟกต์ด้วยแล้วว่าโอเค โอเค เดี๋ยวมาดูพวก skill ต่างๆต่อแล้วกันเนาะ เริ่มที่ skill นี้ก่อน ปุ๊บ อ่า ก็ใช้ได้นะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวมาดู skill สองกันเนาะ อยากรู้ skill สองเป็นไงกัน แต่ชอบด้านหลังจังอันนี้ เออ ใช้ skill อ่ะดู skill สอง <laughs> อย่า พลังขึ้นเตาอย่า <laughs> น่ารักดี ก็เหมาะสำหรับนาทาย่าเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูที่ Ultimate Skill ต่อเลยละกัน ฮึบ เอายัง นี่ ฉีด เออฮะ ฉีด โอเค ชีต่อ ชีต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> โอเคก็สำหรับ skin นาทายาก็น่าจะประมาณนี้เนาะก็ใครสนใจก็ไปลองสุ่มกล่องก็ได้นะ แต่เราส่วนตัวแอบคิดว่าเป็น skin กล่อง ไม่เป็นกล่องสุ่ม skin epic ไปแล้วละสิ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ดูนาตายาเต้นปิดคลิปแล้วกันเนาะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ใครกล่องสุ่มๆแล้วได้อะไรขึ้นมาก็เม้นบอกกันได้นะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีคนได้ ultimate จริงๆหรือเปล่าเนาะเราก็อยากรู้มาก แต่ตอนนี้เราได้แต่ epic ก็ฝากเพจ ฝากสปอนเซอร์ของเราทั้งสองเพจด้วยนะ ก็มีเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV แล้วก็อีกเพจหนึ่งเพจ Melo Top Up เพจบริการเติมเงินเกมออนไลน์ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนเนาะใช้เพียงเลข Open ไอ ดี ใครสนใจก็ไปสนับสนุนสปอนเซอร์เราทั้งสองเจ้าได้นะ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย